คุณพิมพ์มาแล้วเหรอคะโอ้ดีใจมากๆเลยสมศรีเองค่ะ ตอนนี้สมศรีเนี่ยทำธุรกิจเครือข่ายอยู่ค่ะ สมศรีมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ สมศรีทำธุรกิจเครือข่ายมาสามเดือนแล้วค่ะตอนนี้ สมศรีนะทั้ง list รายชื่อโทรชวนคน ชวนญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ตอนนี้ ไม่มีใครฮับโทรศัพท์สมศรีแล้วค่ะคุณพิมพ์ สมศรีไม่รู้จะทำยังไง สมศรีไม่รู้จะพึ่งใครค่ะคุณพิมพ์ วันนี้สมศรีต้องปรึกษาคุณพิมพ์ค่ะ สมศรีคุณพิมพ์ต้องช่วยสมศรีนะคะ สมศรีไม่รู้จะทำจะได้แล้วค่ะ สมศรีคะใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ เดี๋ยวพิมพ์จะช่วยคุณสมศรีเองนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจที่เราต้องเรียนรู้ก่อนที่จะออกไปทำงานใช่ไหมคะ แต่ คนที่ทำธุรกิจทั่วๆไปเนี่ยมักจะเข้ามาในธุรกิจแล้วก็ถูกสอนให้ list รายชื่อโทรชวนคน แล้วก็ออกไปชวนทันทีนะคะ โดยที่ยังไม่ทันได้เรียนรู้แก่นหลักจริงๆในการที่เราพบผู้มุ่งหวังแล้วเนี่ยเราจำเป็นต้องเปิดใจยังไงพูดยังไงนะคะทำให้พอออกไปเนี่ยเราต้องพบเจอกับคำปฏิเสธมากมายนะคะ เพราะว่า คนเนี่ย บางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช่ผู้มุ่งหวังของเรานะคะ บางคนเนี่ยไม่ได้ต้องการธุรกิจจริงๆนะคะ ฉะนั้นน่ะเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องคัดเลือกค่ะ ว่าเราเนี่ยควรจะชวนคนแบบไหนชวนใครนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องชวนทุกคนค่ะ คุณสมศรี คุณพิมโอจะอ่านได้จะได้คะ อัพไลน์สมศรีบอกว่าทุกคนน่ะคือผู้มุ่งหวังของเฮานะ ลองฟังที่พิมพ์พูดก่อนนะคะ ก็คือว่าเดี๋ยวพิมพ์จะยกตัวอย่าง คุณสมศรีลองคิดถึงสินค้าสักสินค้าอย่างเช่น โค้กอย่างเงี้ยเป๊ปซี่อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่ได้ผู้มุ่งหวังของเขาก็ไม่ใช่ทุกคนถูกไหมคะ จะมีกลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องโฟกัสในการที่จะทำธุรกิจถูกไหมคะ สินค้าบางกลุ่มเนี่ยเขาสำหรับกลุ่มคนที่มีรายได้น้อย สินค้าบางกลุ่มเนี่ยสำหรับกลุ่มคนที่มีรายได้มาก สินค้าบางกลุ่มเนี่ยสำหรับวัยรุ่น โดยเฉพาะการทำการตลาดออกไปก็เป็นการตลาดที่เฉพาะเจาะจงถูกไหมคะ แล้วในธุรกิจเครือข่ายล่ะคะ ธุรกิจเครือข่ายก็เป็นการทำการตลาดสินค้าเคลื่อนสินค้าไปยังผู้บริโภคเช่นกันถูกไหมคะ ฉะนั้นทำไมนะคะเราถึงไม่โฟกัสในกลุ่มเป้าหมายของเราจริงๆ แทนที่เราจะไปตามไล่ล่าแล้วก็ชวนทุกคน ที่อยู่รอบตัวเราถูกไหมคะ อ่าโอเคถ้าคุณสมศรีเริ่มเข้าใจแล้วเดี๋ยวพิมพ์จะบอกก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายที่คุณสมศรีเนี่ยควรจะโฟกัสเนี่ยคือกลุ่มเป้าหมายแบบไหนนะคะกลุ่มเป้าหมายที่เราควรจะโฟกัสเนี่ยจริงๆแล้วมีแค่สองกลุ่มเท่านั้นนะคะอย่างแรกค่ะคนที่มองหาโอกาสคุณสมศรีอาจจะบอกว่าอ้าวทุกคนก็กำลังมองหาโอกาส คุณสมศรีคิดว่ามันเป็นความจริงเหรอคะที่ทุกคนกำลังมองหาโอกาสจริงๆคนบางคนเขาอาจจะลังพอใจในหน้าที่การงานของเขาอยู่แล้วคนบางคนอาจจะกำลังขมักเขม้นกับการงานจนที่ไม่มีเวลาแม้แต่ที่จะ ทำธุรกิจเพิ่มอีกธุรกิจหนึ่งนะคะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเนี่ยที่เขาต้องการเนี่ยมันจะมันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อเขากำลังมองหาเท่านั้นค่ะเราเนี่ยไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงความคิดของผู้อื่นได้นอกจากว่าเราเนี่ยจะเป็นคนแนะแนวทางให้เขาเปลี่ยนแปลงความคิดของเขาเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองนะคะฉะนั้นหนึ่งคนที่กำลังมองหาโอกาสค่ะซึ่งถ้าเราเนี่ยทำธุรกิจเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นสื่อเนี่ยนะคะคนที่เข้ามาค้นหาเรานะคะผ่าน Google ผ่าน Facebook ผ่าน Search Engine ต่างๆเนี่ยก็เป็นคนที่ต้องการจริงๆถูกไหมคะอย่างที่สองกลุ่มคนที่ล้มเหลวเคยล้มเหลวเคยทำธุรกิจแล้วนะคะแล้วก็ทำด้วยวิธีผิดผิดวิธีทำผิดวิธีนะคะทำให้เขาเนี่ยต้องล้มเหลวต้องเจ็บปวดกับธุรกิจค่ะเขาอาจกำลังจะมองหาวิธีการไหนที่ก็แล้วแต่ที่จะมาช่วยเขาให้เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นโดยที่ไม่ต้องเจ็บปวดโดยที่ไม่ต้องผิดหวังค่ะคุณสมศรี เขาเข้าใจไหมคะคุณสมศรี เป็นจะอี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ แต่ว่า สมศรี จะไปหาคนเรานั่นได้ที่ไหนล่ะคะ จริงแล้วเนี่ยนะคะคุณสมศรีความสำเร็จที่แท้จริงของคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายรวมถึงตัวคุณสมศรีด้วย นั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่คุณเนี่ยทำให้ผู้มุ่งหวังเนี่ยเขาเดินเข้ามาหาคุณเองค่ะ ตายตายคุณพิมพ์มันจะเป็นอะไรจะได้คุณพิมพ์ต้องมาโจ้สมศรีเลยเนอะสมศรีเนี่ยเป็นเด็กบ้านนอกแต่บ่จิ้งโง่นะมันจะเป็นไปได้จะได้ทุกวันนี่นะสมศรีนะตามผู้มุ่งหวังไป ตามไปหาเขานะเขามีแต่หนีเขาเราจะมีได้จะได้นะเขาจะดึงดูดเข้ามาหาเขาเองคุณพิมพ์มันมีวิธีนี่ในโลกด้วยกะที่จะดึงดูด มันเป็นไปได้ค่ะคุณสมศรีพิมพ์กำลังจะบอกวิธีการคุณสมศรีอยู่นะคะ แต่ก่อนอื่นคุณสมศรีเนี่ยจะต้องทราบก่อนว่าความต้องการจริงๆเนี่ยของผู้มุ่งหวังหรือคนทั่วไปเนี่ยคืออะไร เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมักจะ ทำหรือตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะคะด้วยเหตุผลแค่สองประการค่ะอย่างแรกนะคะเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาหรือเพื่อให้ตัวเองได้มีความสุขสมปรารถนาค่ะหรืออย่างที่สองทำเพื่อที่จะหลีกหนีจากความเจ็บปวดไม่ต้องพบเจอกับความล้มเหลวความเจ็บปวดค่ะและเหตุผลอย่างหลังนะคะที่เขาเนี่ยจะไม่อยากจะพบเจอไม่ต้องพบเจอความเจ็บปวดเนี่ยเป็นเหตุผลที่มีอิทธิพลต่อความคิดของผู้คนทั่วๆไปค่ะเมื่อเขาจะตัดสินใจอะไรสักอย่างบางทีคุณสมศรีไปเสนอ โอกาสทางธุรกิจซึ่งบริษัทสินค้าแผนเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ดีเลิศเลอถูกไหมคะแต่วิธีการที่คุณบอกเขาค่ะการเรียกรายชื่อการโทรชวนคนค่ะมันไม่สามารถตอบโจทย์ของเขาได้ค่ะเขาอาจจะรู้สึกว่าฉันอาจจะต้องล้มเหลวฉันอาจจะต้องเจ็บปวดฉันอาจจะต้องโดนปฏิเสธจากผู้คนมากมายค่ะฉะนั้นค่ะคุณสมศรีจำเป็นค่ะที่จะต้องมีวิธีการอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่พอเราบอกไปแล้วผู้มุ่งหวังรู้สึกแบบโอ้โหใช่เลยมันเป็นวิธีการที่ ไม่ต้องเจ็บปวดไม่ต้องล้มเหลวไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องโดนปฏิเสธค่ะหรือวิธีการอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำธุรกิจเครือข่ายแล้วเขาสามารถประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ต้องพบเจอกับความเจ็บปวดนั่นเองนะคะคุณสมศรีอ๋อ เข้าใจแจ่มแจ้งจัดนักเลยเจ้า จะอั้นสมศรีเนี่ยจะต้องไปหาวิธีการนั่นมาให้ได้ คุณสมศรีเนี่ยจะปิ๊งขึ้นมาเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะถึงจะดึงดูดผู้มุ่งหวังเข้ามาคุณสมศรีก่อนโดยที่ไม่ต้องออกไปไล่ล่าใครไม่ต้องออกไปตามโทรตามจีบใครแม้แต่สายเดียวค่ะ วันนี้ต้องขอบใจคุณพิมพ์จับนักเลยนะเจ้าไว้พากันไหมนะเจ้าโชคดีนะเจ้า